สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เรามาทำข้าวผัดกุ้งกินกันครับ เริ่มจากน้ำมันสำหรับผัดลงไปได้เลยครับ พอร้อนนะครับใส่กุ้งขาวลงไป กุ้งขาวแกะเปลือกผ่าหลังเอาเส้นดำออกให้เรียบร้อยครับผม จากนั้นเราจะผัดกุ้งแค่พอสุกเท่านั้นครับ พอเริ่มสุกแบบนี้นะครับ ตักพักเอาไว้ได้เลยครับ อย่าผัดนานจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวกุ้งจะแข็งแกนไม่อร่อยครับ แล้วก็จะหดด้วยครับ นี่นะครับ จากนั้นกระทะใบเดิมเลยนะครับ ใส่เนยลงไปเล็กน้อยเป็นเนยจืดครับ รอจนเนยละลายดีนะครับ จากนั้นก็ใส่ไข่ไก่ได้เลยครับ พอไข่ไก่เริ่มเซ็ตตัวนะครับ ยีให้แตกแบบนี้เลยครับ พอแตกดีแล้วนะครับ ใส่ข้าวสวยลงไป ข้าวสวยเป็นข้าวสวยหุงข้ามวันไว้นะครับ จากนั้นผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ระหว่างที่ผัดนะครับ ถ้าข้าวเป็นก้อนก็พยายามกดๆให้แตกออกจากกันนะครับ จะได้ร่วนแยกเป็นเม็ดไข่เม็ดมันครับ พอเราผัดมาจนข้าวแยกออกจากกันแบบนี้แล้วก็ใส่ผักคะน้าลงไปได้เลยครับ ตามด้วยหอมหัวใหญ่ครับ มะเขือเทศครับ จากนั้นผัดจนกว่าผักจะเริ่มสุกตามชอบครับ พอเราผัดมาจนผักเริ่มสุกตามชอบเรียบร้อยแล้วเราจะปรุงรสชาตินะครับ ใส่เกลือป่นลงไปครับ น้ำตาลทรายครับ ต่อด้วยผงปรุงรสครับ ซีอิ๊วขาวครับ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดีครับ พอเราผัดจนเข้ากันดีเรียบร้อยแบบนี้นะครับ ใส่กุ้งที่เราผัดไว้ในขั้นตอนแรกลงไปได้เลยครับ ผัดอีกสักครู่ครับให้ระอุก่อนครับ โรยต้นหอมหั่นท่อนครับ จากนั้นก็ผัดจนต้นหอมโดนความร้อนสักครู่หนึ่งครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ในส่วนของข้าวผัดครับผมตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลย เดี๋ยววันนี้แอดมินจะให้สูตรพริกน้ำปลาง่ายๆ ที่ใช้ทานกับข้าวผัดจานนี้ด้วยนะครับ เวลาทานแอดมินก็จะมีแตงกวาต้นหอมนะครับ เป็นเครื่องเคียงในการทานนะครับ กรอบหอมอร่อยครับผม นี่นะครับ ข้าวจะออกเหลืองๆน่าทานแบบนี้นะครับ ใช้ข้าวหุงธรรมดาเราก็ได้เลยนะครับ ไม่ต้องหุงแยกครับผม พอได้ในส่วนของข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จัดจานเครื่องเคียงให้เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาทำพริกน้ำปลากันครับ พริกน้ำปลาจะใช้กระเทียมนะครับ เป็นหลักง่ายๆเลยนะครับ ใช้กระเทียมจีนหัวใหญ่หรือว่ากระเทียมไทยก็ได้ แต่กระเทียมจีนเนี่ยชิ้นมันจะใหญ่นะครับ ตักทานง่าย แล้วก็พริกขี้หนูสวนครับ เพราะว่ากลิ่นค่อนข้างหอมครับ บีบมะนาวลงไปเล็กน้อยนะครับ ตามด้วยน้ำปลาครับ น้ำสะอาดเล็กน้อยครับ หรือน้ำต้มสุกก็ได้ ตัดรสชาติด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อยนะครับ ถ้าใครไม่ใส่น้ำตาลทรายสามารถใส่ผงชูรสได้ตามชอบเลยครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พริกน้ำปลาและก็ข้าวผัดกุ้ง อย่าลืมลองทำกินดูครับ